สวัสดีครับ วันนี้นะครับช่องป๋าเน Channel นะครับ จะพามางานวันเกิด งานวันเกิดใครเอ่ยงานวันเกิดใครลูกวันนี้ใครเกิด วันนี้วันเกิดใคร
เฮ้ ย
วันนี้วันเกิดใครครับ
กดเค้กทำไมอ่ะ
วันเกิดมามี
บ้า
มามาตรงจุดที่
วันเกิดมามี
บ้า
อ้าว
นี่
นานิกมาช่วยร้องเพลงเลยมาช่วยร้อง
ไม่ไม่ไม่ต้องลองแล้วค่ะเป่าเสร็จแล้ว
หืม ร้องเพลงให้มามีก่อนเร็ว Happy birthday to you
เฮ้ ย
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เป็นอะไรอ่ะ
Happy birthday to
เอ้ยเอ้ยเอ้
เป่าไปแล้วครับ
you
ยเอ้ย
จังหวะนี้ครับเป่าไปแล้วครับ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ปั๊บจุดเทียนใหม่ดิ
Happy birthday to you
ตอนนี้ก็
จุดเทียนใหม่สิ
ตอนนี้ก็เป่าไปแล้วครับ
ลูกชายจะให้จุดเทียนใหม่แล้วครับ
เขาเขาเป่าไปแล้วค่ะ
ลูกชายเป่าไปแล้วเรียบร้อยครับ ตอนนี้
โอเคครับ
หมามียังไม่ได้เป่าเลยนะครับ ตอนนี้หมามียังไม่ได้เป่า
ตอนนี้ก็ไม่ทันไม่ทันแล้วครับ
เขาบอกว่าป๊าป๊าทำใหม่สิ
ลูกชายเป่าไปซะแล้ว
ไม่ทันแล้วนะครับ เลขสองหายไปแล้วนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมก็โอ้โหเดี๋ยวผม
วันเกิดใครลูกวันนี้วันเกิดใครครับ
ตุ๊ก
วันเกิดใคร วันเกิดใครนะ
วันเกิดใครลูกหืม
วันเกิดใครนะ
วันนี้เอ่อ
วันเกิดใครครับ
เอา
หืม
จุดเทียนไปให้ป๊าป๊าจุดเทียนสิ
ให้ใครจุดลูก
ป๊าป๊าจุดสิ
ใครจุด ใครจุด จะให้ใครจุดอะจะให้ใครจุดครับ จะให้ใครจุดเทียน
อ่ะให้ป๊าป๊าให้ป๊าป๊า
หืม ให้ป๊าจุดเทียนให้ใช่ไหม
ให้ป๊าป๊าก่อน
ให้จุดเทียน
มาป๊าป๊าจะจุดให้นะป๊าจุดให้
จุดเทียนนี้
ใครจะเป่า ใครจะเป่า อย่าเพิ่งเป่าสิลูกป๊าป๊าจุดก่อน
เดี๋ยวเลย
เออป๊าจุดก่อนสิลูกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
วันนี้
เอาอย่าเพิ่งสิลูกอย่าเพิ่งนะคนเก่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อันนี้ด้วยนะ
ได้ได้ได้ครับได้ครับ
เอ้เบเบ้
อ้าวร้องเพลงก่อนหนูร้องเพลงก่อน Happy birthday to you Happy birthday to
Birthday to you Happy birthday to you
โอ้ย
you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
you Happy birthday to you
เป็น นะบ้าดุงดุง
Happy birthday to you Happy
Happy birthday to you Happy birthday
อีอี
birthday Happy birthday
Happy birthday Happy
Happy
หมดเลิกแฮปได้แล้ว
birthday
birthday to
บัดจุดใบ
to you
หมดเลิกแฮปได้แล้วมันมันมันหายไป้เดี๋ยวแล้วเทียนอะ
you เย อ่ะ จะกินเค้กแล้วนะ
ใช่มันหายไปแล้ว
ใครจะกินเค้กบ้างครับ ใครจะกินเค้กบ้าง
โอ้โห
อืม
ผมไม่เอาผมไม่เอาเยอะนะ
น้องนิกว่าไง
ไม่เอาเยอะ
ไม่เอาเยอะนะครับ แล้วพี่เวล่ะ พี่เวกินเค้กหม่ำเปล่าหนูจะกินเค้กหม่ำเปล่าลูก
หืม โอ้โห วันนี้ช่อง OPIQ Channel ก็คู่กับช่อง
นะครับก็ นะครับวันนี้วันเกิดหมามีของพี่เว
ป๋าเน Channel
อายุครบรอบเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบหก
ยี่สิบเก้าค่ะ
ยี่สิบเก้าโอ้
หน้าเหมือนสักสามสิบสี่สิบได้ละ
ไม่หรอกยังสวยอยู่ยังสวยอยู่ครับ
โอ้ย พี่
นะนะพี่เวนะ อ่ะ ตัดเค้กตัดเค้กแจกเด็กๆได้แล้วครับ ตัดเค้กแจกเด็กๆเนาะอืมตัดเค้กแจกเด็กๆ
สำหรับวันนี้
เดี๋ยวเรา
ครับ
ก็
ตัดเค้กกันก่อนละกัน
ตัด
เอ
นะ
เค้กก่อนนะค่รับ
อขอตัวไปกินเค้กก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ไม่ต้องแต่ป้าตัดดิ
อ่า ตัดไหมลูก
ตัดดิ
โอเค ใครจะกินเค้ก ใครจะกินเค้ก
แต่ป้าให้ไปเลยก่อน
โอเคครับโอเค
สำหรับวันนี้ก็
ป้าป้าเอา
เดี๋ยวปั๊บ
ขอตัวไปกินเค้ก
กิน
จ้ะจ้ะป้าเอาเค้กแป๊บนึงนะลูกนะป้าเอาจานก่อนเอาจานก่อน
ก่อนนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
อืมนะครับ
เอ้ยเอ้ย
มีเด็กนะครับมาร่วมมาร่วมงานเป็นร้อยเลยวันนี้
เรียบร้อยแบตแบตผมเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์
เด็กคนเนี้ยเด็กคนนี้ไม่ค่อยซนครับ เด็กคนนี้ไม่ค่อยซน
ผมเอา
อ่ะ
ผมเอาโทรศัพท์ไปชาร์จก่อนแบตเหลือผม
อ่ะอ่ะ อ่ะเด็กคนนี้ไม่ค่อยซนนะครับ ก็เสร็จสิ้นไปแล้วครับวันเกิดวันนี้ ก็มีกันอยู่แค่นี้ครับสามสี่คนเนาะก็อยู่กันแค่
อูเว่อูเว่
อ่าอยู่
อยู่กันกี่คนอยู่กันกี่คน
สองสาม
สามสี่ห้าคนนะครับเนาะก็มีแขกร่วมงานห้าร้อยคนวันนี้
ห้า
อ่ะพี่เวยังเป่าเป่าไม่เสร็จนะครับ
เอ้ย
เป่าไม่เสร็จ เป่าไม่เสร็จ อือหื
อืมต้อง
อ
ถ่ายลงมา
อื้อหือเป่าไม่เสร็จเลย เป่าไม่เสร็จเลย อ่ะเป่าดูสิเป่าได้ไหมเป่าดูสิ
อาปานเดี๋ยวไปเต
หืมทำอะไร
ไปไปเตก่อนนะ
อ่าอืมบอกบอกบอกป้าป้าลุงลุงก่อนหนูจะกินเค้กก่อนนะครับ หนูจะกินเค้กใช่ไหม
ตอนนี้หนูถือช้อนเรียบร้อย
อ่ะหนูจะกินแล้วนะลูกเนาะ
เสื้อหล่นลงไปแล้วลูก
อ่ะ ให้ให้มามิให้มิตัดเค้กให้นะลูกเนาะ
เสื้อเสื้อเสื้อหล่นลงไปแล้วหล่นไปแล้ว
อย่าล้มอย่าล้มล้มลูก อืมงั้นขอปิดแค่นี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวยังไง มาพบเจอกันใหม่นะครับเนาะกับคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ
อะไรอ่ะ
พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับพี่เวบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบา
วัดจริง.
ย